เดี๋ยวไหม
เข้ามาโลดเข้ามาโลดมันบ่กัดดอก ไม่หยังล่ะอ้าย
เอาบักถั่วมาส่ง
โอ้สันดอกติไสล่ะ
นี่เด้อยู่ในถุงนี่เอา
ขายดีอยู่บ่มื้อนี่
เออตั้งแต่เช้ามานี่ก็พอได้อยู่บ่แม่นสิเศร้าสามสิบมัดแล้วบ่
วังเที่ยงหันข่อยเห็นอยู่คุ้มเทิงผุนพี่นางบ่แม่นเอาบักทั่วไปส่งคือกันนี่บ่
เฮ้อสิแม่นหั่นละ
จะแม่นขยันเนาะซุมเจ้าผัวไปทางหนึ่งเมียไปทางหนึ่ง
โอ้ยก็เฮ็ดไปซั่นละแนวเฮามันหาเช้ากินค่ำบ่เฮ็ดกะจักสิมีเงินมาแต่ไส
โอ้จะแม่นหาอยู่หากินเก่งเนาะ
โอ้ยคันเว้าถึงเรื่องนี่สุมีอ้ายบ่ได้ดอก
พี่นางหั่นน่ะ
เออเห็นว่าอ้ายลุกแต่เช้ามันลุกแต่ก่อนอ้ายแล้วตีสองตีสามพุ่นมื้อใดก็ได้
ป๊าดปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ลุกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่บ่
บ่แล้วหาแนวสิแตกในตู้เย็นหั่นแล้ว
ขยันเนาะโอ้ย ลุกมาหาแนวสิแตก
เออ มื้อใดมื้อใดก็ควักคากควักคากอยู่อยู่หน้าตู้เย็นเพิ่น กินอยู่พ่อปานนั้นเบิดมื้อเบิดเว้นคิดเบิ่งเอาโลดเอาตื่นเช้ามาก็หาซื้อแนวกิน สวยมากก็ซาไข่มุก บ่ายก็สิเป็นผลไม้สุกหมักทุเรียน โอ้ได้แนวกินแซ่บๆมันฮู้เบิดหากินเก่งบ่มึงว่า
ห่วยเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ตื่นเช้ามาก็เห็นตะงอกๆอยู่ใน เฟซบุ๊ก แท้โอ้เจ้านี่เนาะกินข้าวเช้ากับหยังเนี่ยจังน้อยก็สิได้ออกไปเฮ็ดเวียกเด้
โอ้ยออกไปซื้อเอาโลดขี้ข้านเฮ็ดแหมยามมื้อเช้ากินหยังแล้วก็แล้วดอก
นะกูว่าละตัว ตื่นเช้าขึ้นมาจะมันยากหลายเนาะโอ้ยผู้น่ะส่งดอกไม้ให้ผู้นั้นส่งดอกไม้ให้ผู้นี้อยู่สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารปะนะขอให้มีความสุขร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาเว้ยคือคักเถอะวะหมู่ในเฟซมีแม่จักคนส่งหมดเอาโลดคันเงินทองไหลมาเทมาอีหลีก็มาส่งงวดรถซอยกูนี่เด้อ
นั่นแล้วฮะ คันมันไหลมาแท้มาแล้วให้เอามาส่งงวดรถใส่เจ้า
เออ
เฮ้ย
ให้สูพากันนั่งงอกๆอยู่ล่ะมันสิไหลมาหาสูอยู่ตัวไปแม่ไปหาแนวยาเรากินมากินทำแม่คนที่ได้ฟ้าวไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่
เออสิไปเดี๋ยวนี้สั่นเอ้ยใจมันยาก
เออไปฮอดร้านค้านั่นก็สวัสดีวันจันทร์เขาแน่ล่ะ
เฮ้ย
เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่ฮีโน่คือคุ้มซองคุ้มซองแท้
โอ้ยกูหัดเล่นเลี้ยวนำเขา <laughs> ผู้ใดก็ติดโฆษณาผู้ใดก็ได้เงินล่ะแหม่กูเฮ็ดคลิปออกมามันคือบ่มีผู้ติดตามบ่มีคนกดไลค์นอคอมเมนต์กันหน่อยๆนึงแหมมันเป็นน้ำหยังมึงฮู้จักอยู่บ่
โอ้ยเฮ็ดเลี้ยวน่ะมันบ่ธรรมดาเด้ เจ้าอยากได้ผู้ติดตามหลายๆผู้กดไลค์หลายๆคนคอมเมนต์หลายๆเจ้าต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อนดูๆเด้
ฮะหยังเกาะมึงว่าจังไดเกาะ
เจ้าต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อนดูๆเขาจังสิเห็นเจ้าสันตัว
เออเขาก็ว่าจังซั่นล่ะเมื่อคืนนี่กูก็ไปอยู่ได้ล่ะไปบ้านพ่อใหญ่สาแน่บ้านบ่าวต่อยแน่
เออเฮ็ดจังสันล่ะเอา เจ้าไปบ้านพ่อใหญ่สาก็ไปบ้านบ่าวต๋อย
เออ
เฮ้อ
จะว่าตีสองพุ่นเนี่ยจะได้ออกจากกันบัดเราเบิ่งในเฟซบุ๊กเบิ่งในเลี้ยวมันก็บ่เห็นกันสั่น
โอ้ย
เอาเป็นอีหยัง
บ้านเพื่อนอยู่ในเลี้ยวพุ่นแหม เจ้าไปกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้เขาพุ่นนาเบิ่งคลิปให้จบนั่นแหม
เอาแม่นซั่นบ่
เออ เป็นบ้าบ่แล่นไปยังเฮือนพ่อใหญ่สา